แกล้งโรนัลโดฟลุกนะครับ ผมจะไปเอาตังค์มาเนี่ยแหละ
200 กว่าบาท
ใช่200กว่าบาทเดี๋ยวจะไปเอาตังค์นี่แหละมาซื้อขนมแล้วขนมทั้งหมดเนี่ยก็ขอบคุณในฟลุกเด้อ
อ้าวทำไมต้องขอบคุณเอง
เองเห็นเองโชว์ตังค์ไงดูเงินในกระเป๋าเองดิ ไม่มีอะไร
อ้าวโดนแล้วโอ้ ไม่นั่นโลไป
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์กรนะครับผมวันนี้ก็จะมาแกล้งโรนัลโดฟลุกนะครับ ก็ มานอนอยู่ตรงนั้นก็เดี๋ยวจะ ทำเป็นอะไรวะ
เอาเงิน
มันนอนหลับอยู่นะมันเอากระเป๋าตังค์มามันเอาตังค์มาโชว์ผมแบบโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
ร้อย
แล้วแบบ ทำเป็นแบบมีตังค์รวยเดี๋ยวผมจะไปเอาตังค์มาเนี่ยแหละ
สองร้อยกว่าบาท 200 กว่าบาท
ใช่200กว่าบาทเดี๋ยวจะไปเอาตังค์มานี่แหละมาซื้อขนมแล้วทำเป็นแบบว่า ผมเป็นคนเลี้ยงเงี้ยผมกับเจ๊อะไรเป็นคนเลี้ยงอย่างเงี้ยนะโอเคดูแล้วคอยไปดูว่ามันจะทำหน้าตายังไงถ้ามันรู้ว่าแบบ เราสุดท้ายเป็นตังค์มันอย่างเงี้ย มันจะร้องไห้ไหมหรือยังไงก็โอเคไปชมกันเลย ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็คือแบบ มันอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็โอเค ไม่พูดมากนะก็ไปดีกว่าไป นอนอยู่เห็นไหมเห็นกล้องเห็นไหม นอนอยู่ตรงเสือด้วยต้องระวัง กูทำอะไร
ไม่ได้ตอบ
เนาะ ไอ้พวกมานาน
มานานละ
เอามันหลับนานยัง
นานละ
โอเคนะ มาดูมัน หลับสบายเลยอวดตังค์เหรออวดตังค์เหรอ โอเคนี่ก็เป็นกระเป๋ามันนะทุกคน ไม่ปิดด้วย
หมดแล้ว
เอาแม่งหมดอะให้เหรียญอะไรก็ไม่สนอะ หมดแล้วนะทุกคน โอเค เสียบลูก เสียบลูกเสียบลูกโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาตังค์นี่แหละนะไปซื้ออะไรกินดีกว่า
เอาไปก่อนไปเหรอ
ไปกันเลย ไปดีกว่านะ
เฮ้ยลืมไหม
ไอ้นั่นลืมแมสเดี๋ยวรอมันก่อนรอมันก่อนรอมันก่อน
ไอ้นี่ก็ลืม
โอเคมานะเราก็จะไปซื้อกัน อวดแล้วอวดแล้วโรนลโดฟลุกปะ
A few moments later.
อยากกินน้ำอะไร
เฮ้ยน้ำเป๊ปซี่ดีกว่ามั้ง เหลือ4 บาทลูกอมได้อยู่
A few moments later.
นี่นะโอ้ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยโรนลโดฟลุกขอบคุณมาก
มา
ยังอยู่เหมือนเดิมนะ นี่นะขนม
ครับนี่ก็เป็น ขนมทั้งหมด นี่แล้วก็ได้น้ำมา2 ขวดนะโอเค
มันมืดว่ะตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะไปปลุกไอ้ฟลุกกันนะ
ไปกัน
โล เฮ้ยตื่น โอ้ทำอะไร
โอ้ยไข่โพ
ไข่โพมากินขนมขนม จะซื้อมาให้เนี่ย นอนไม่ทำอะไรเลย
เลี้ยงแล้วนี่สาเลี้ยงอ่ะ
นั่งกินตรงไหน
หน้าบ้านนะ
ตรงย่าง
ตรงไหนล่ะเออตรงย่างแล้วแต่
โอ้เปียก
เทน้ำให้หน่อยดิ
เนี่ยรอ ขึ้นมาดิ
ดูนั่งอะไรตรงนั้น
มันไม่มีที่นั่งอ่ะดูอ่ะ
เอ้ยฟุกไม่นั่งเต็มเลย
ขา พ่อ
ริน
พ่อมา
รินให้พ่อ เลี้ยง
ถามไอ้ผู้อ่ะ ไปไหน
มาไหน
เปลี่ยนร้านไม่เป็น
What the fuck
ตามไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปไหน
ไม่รู้เห็นเขียวไปไหน
ไม่กินล่ะ
กินละ
ไม่
ไม่มีใครไปด้วย
โอ้นี่ไปด้วยกัน
แล้วกลับมาด้วย
เรื่องของเอง
โน่ เดี๋ยวก่อน
ไปได้แต่กลับหาทางกลับเอาเอง
เดินไง
ผมรู้ผมมีทางเส้นทาง
ไม่มีเลย
อยู่วัดกัน
ไม่ได้ตายผม
โอ้อยู่วัดมันไปทางนั้นไม่ได้มันจะไม่ได้
ผมไม่เยอะว่ะ
โอ้ทางวัดโอ้โหแล้วก็ผ่านวัดอีกวัด ที่เขาจะ
เดินตามทางห้วยเสนงมาก็ถึงเลย
ร้อน
นะ
ร้อนหนักวัดนั้นน่ะ
คนบวชนะ คนบวช
ด้วย
คนบวชแล้วยังไม่ตายคือกลัว อ้าวรู้แล้วรู้แล้ว
รู้อะไร
คลิปนี้จะจบไหมเนี่ย
โอ้
รู้ว่ามีคน
ไก่ปีออกไข่นะ
อันนั้นมันตัวผู้
เอาตัวผู้ออกไข่ได้ ให้มันหาสมองแล้วเมื่อกี้ เรื่องนี้ ก็จะทำรัง แล้วซื้อทำไมจ๊ะ Nope. ก็ บอกแล้วทำไมตายกันไปเลย ยังไม่ได้บอก
ผมบอกว่าถ้าฟังมันขึ้นลุงพ่อจะโทรมาบอก
แล้วตายไปไหน
ไม่รู้
ยายบอกไปนู่นเลย
ก็ชอบขนมเลย
เออเองกินคนเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะ นมเนี่ย
ใส่ขึ้นมา
ก่อนยัดเอายัดเอา
ไอ้ปงไม่ได้กินเลยเหรอ
3-4 อันนะคนเดียวเฮ้ย รีบ
เขามีร่องให้ฉีดอยู่ <laughs> เป็นไหม เริ่มป่าแม่งเลย
ก็มันก็เปิดแล้วเปิด
น้าหอยมาดู ว่าหวาน
โอ้ยกินเลยมันเลย
ดูว่าหวานหรือเปล่า
อร่อยไหม
อะไรมันกินอะไร
หนูแบบไม่ชอบกินน้ำ
ก็อร่อยอ่ะ
ทำอะไร
อันนี้กับเล
ใช่เหรอ เข้ากันเฉย
ไหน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 
อันนี้เลย
เอาไปกี่โมง
พี่ไม่รู้
ไหนไหน ไม่ต้องบีบ
เดี๋ยวนี้นะ
สมไป
มันเหมือนซอสมะเขือ
เอานี้ที่เอาพี่โต้ไปดิ
เอามือ
น้ำจิ้มซอสมะเขือเทศเปรี้ยว
แต่เนี้ยแปลกๆถ้าจิ้มกับเนี้ยแปลก
ได้ไหมทำเป็นเรื่องนี้
ชอบแต่อันนี้
กินไปดีใครว่าอะไร แต่ละคำเป็นคำใหญ่
ป้าไปลองบ้างของมันละ เนี่ยมันจะได้ไม่อ่านนะ
เลยไหม
ตอนไหนว่าตอนไหนว่าตอนไหน
ลุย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 
กูก็ส่งมาอุ้ยนานแล้ว
อะไรคุณ เหี้ย
เซ็นเซอร์เยอะเลย
เป็นลิขสิทธิ์
มา อร่อยไหม อิ่มไหมอิ่มยัง ก็แบบนี้แหละมื้อเนี่ยก็ขนมทั้งหมดเนี่ยก็ขอบคุณในฟลุ๊คเด้อ
อ้าวทำไมต้องขอบคุณโอนอ่ะ
เองเห็นเองโชว์ตังไงดูเงินไงเป๋าเองดิ
โอ้โห
ไม่มีอะไร
อ้าวโดนแล้วโอ้ ไม่แล้วไปแล้ว
เอากระเป๋าไม่เอาไปด้วย มึงลืมเอา
กลับมาแล้ว
มันไปมันลืมเอารองเท้าไปด้วย งอนแดงของมันเนี่ย
รองเท้ามันอยู่ไหน
โอเคนะก็ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะก็
มืด
หมั่นไส้พวกคนรวยอ่ะชอบโชว์รวยก็ ปล่อยมันไปนะเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรหรอกเราก็ ปิดคลิปแล้วกัน <laughs> มีเพียงแค่เท่านี้แหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็อยากให้ทำคลิปอะไรหรืออยากให้แกล้งใครก็บอกมานะครับเดี๋ยวผมไปทำให้จัดให้เลยตามคำขอแค่นี้แหละบ๊ายบาย
มืดมืด